อ๋อ พี่น้อย ไก่เกิดแล้วนะพี่น้อย อ๋อ พี่น้อยไปละ ไม่ได้ยิน ไก่เกิดแล้ว เกิดแล้ว โอ้ หดน้ำต้นนี้ก็ดูก่อน แห้งไหม โอ้ เลขรถนี่งามนะนี่ พี่น้อย บ่ได้หวยกันนี่ บ่รวยกันนี่ โอ้ 327 ถ้าเป็น 9 นี่อร่อยเลยนะนี่ ถ้าเป็น 9 อร่อยเลยนั่นน่ะ โอ้ เป็น 327 งวดหน้าด้วยนี่ เดี๋ยวเอากล้วยมาทดแทนหลุมนี้ รดน้ำอะโวคาโดก่อน แห้งไปหน่อยนึง โอ้ แต่ยอดมันก็ยังใสอยู่ ยอดมันมันอยู่ ยอดมันมันอยู่ นี่มะนาวใหญ่เอ่ย มะนาว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอากล้วยมาแยกอีกต้นหนึ่ง น่าจะดี เพราะได้เตรียมหลุมไว้แล้ว กับต้นนั้นสองต้น ที่มันไม่ติด ปลูกทดแทน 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 โอ้ ไม่ได้กวาด รกรุงรังไปหน่อย กำลังแต่งหวี ได้กินอยู่นี่ แม้นจะมีไม่มากหวี แต่ดูแลดีๆ ก็ได้กินครับ